ลูกนะหนึ่งปีสิบเดือนนะคะไม่ค่อยกินข้าวทำไง
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
อย่างที่บอกอันดับแรกเข้าใจลูกก่อน อันดับแรกเข้าใจลูกก่อนหกเดือนถึงสามปีนะคะ เด็กอ่ะจะมีความที่แบบเจริญเติบโตนะคะ ไม่ไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วก็จะมีความเบื่ออาหารนะคะ กินข้าวน้อยกินข้าวยาก อันนี้คือต้องเข้าใจลูกก่อนเนาะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เองนะคะ ฝึกยังไง คือจะต้องบอกว่าจริงๆทุกอย่างฝึกได้นะ แต่ต้องใช้เวลาในการที่เราค่ะจะฝึกลูกจากเด็กที่ไม่กินข้าวแล้วกลับมาให้นางกิน จะต้องบอกว่าต้องอาศัยความร่วมมือไม่ใช่แค่แม่ ทุกคนในบ้านต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันและทำเหมือนกัน และจะต้องนะคะอดทนหนักแน่นเข้มแข็งเนาะใช้ระยะเวลาอย่างน้อยเนี่ย สองถึงสี่ สัปดาห์ ร่วมเดือนน่ะถึงจะทำให้เด็กคนนี้เปลี่ยนจากเด็กที่แบบไม่กินข้าวแล้วกลับมากินข้าวได้ ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคทุกส่วนโอเคไหมคะอืมในส่วนของตรงนี้เองไม่แน่ใจแม่ฝ้ายเลิกมื้อดึกหรือยังถ้ายังไม่เลิกไปเลิกมื้อดึกนะสองคือจัดมื้ออาหารให้เป็นเวลาเวลาชัดเจนเลยหนึ่งปีสิ่งที่เราต้องกินเป็นหลักคือข้าวเพราะฉะนั้นคือตื่นขึ้นมาต้องข้าวก่อนเลยไม่นมไม่น้ำไม่ผลไม้ไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นต้องข้าวก่อนพอข้าวเสร็จจบปุ๊บนะคะถ้าไม่กินคือจะให้เวลาในการวางข้าวเนี่ยกินแค่สามสิบนาทีต้องมีวินัยในการกินให้เวลากินสามสิบนาทีไม่ยืดเยื้อไม่เอื้อนเอ่ยกินให้หมดให้เสร็จให้จบนะคะกินด้วยกันสร้างบรรยากาศแม่กินพ่อกินกินด้วยกันในบ้านและไม่มีอะไรมาดึงความสนใจจากการกินออกไปไม่มีจอไม่มีอะไรใดๆเลยเพราะเมื่อไหร่ยิ่งมีจอจะยิ่งทำให้เด็กเพลินเพลินนะคะแล้วก็พลอยไม่กินข้าวนะคะแล้วก็ดีไม่ดีคือไม่กินไม่ตักกินเลยด้วยซ้ำพัฒนาการตรงนี้ก็จะไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นคือนะจะต้องจัดมื้ออาหารให้เป็นเวลากินก็คือกินกินให้เสร็จจบอิ่มมีสามสิบนาทีกินให้หมดถ้าไม่หมดขออนุญาตเก็บและโดนตัดสิทธิ์เพราะหนูไม่ทำตามเงื่อนไขนะคะเนาะอ่ะเราอาจจะให้เวลาหนูกินข้าวสามสิบนาทีหนูต้องกินให้หมดถ้าหนูไม่กินแล้วหนูอมข้าวแม่ขออนุญาตเก็บและมื้อเนี้ยโดนตัดสิทธิ์นะไม่ได้กินนมนะคะไม่ได้กินผลไม้ไม่ได้กินขนมจะได้กินทีคือมื้อข้าวถัดไปแน่นอนค่ะทีนี้หิวหิวเป็นไงคะพอมื้อถัดไปกินค่ะนะเพราะฉะนั้นคือเด็กต้องปล่อยให้หิวถ้าไม่หิวยังไงก็ไม่กินนะคะเนาะโอเคไหมอันไหนที่ต้องมีวินัยก็ต้องมีเพราะถ้าไม่มีวินัยเดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบกับลูกโอเคไหมคะเนาะอืมโหดก็ได้นะคะพยาบาลคนนี้โหดก็ได้นะ <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นคือจัดเวลาและไม่กินจุกจิบ ไม่ให้กินจุกกินจิบเด็กนะคะกระเพาะเล็กจึงเดียวกินขนมไปนิดเดียวนะขนมมีน้ำตาลก็อิ่มกิน น้ำผลไม้หรือว่ากินผลไม้ไปแค่ไม่กี่คำก็อิ่มก็จะทำให้พลอยไม่กินข้าวเพราะฉะนั้นคืออย่าให้กินอะไรก่อนที่จะกินข้าวปล่อยให้ท้องว่างไปเลยนะคะอย่างน้อยเนี่ย สองถึงสี่ ชั่วโมงก็จะยิ่งกินนะคะโอเคไหมคะกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาไม่มีจอไม่มีสิ่งอื่นนะคะกินสามสิบนาทีนะคะแล้วก็ถ้าไม่กินตัดสิทธิ์นะคะถ้ากินได้รับคำชมเชยแล้วก็ได้รางวัลนะคะยกตัวอย่างเช่นกินแล้วใช่ไหมลูกได้เลยเดี๋ยวแม่นะคะจะให้ ผลไม้นะคะที่หนูชอบทานแม่จะให้ขนมนะคะที่มีประโยชน์ที่หนูชอบทานอะไรแบบนี้ได้ลูกก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำได้หรือให้สติกเกอร์นะคะเด็กอ่ะชอบสติกเกอร์ชอบสะสมความดีนะคะให้ไปได้เลยนะคะโอเคไหมแล้วก็ปีหนึ่งแล้วนะคะเปิดโอกาสให้เลือกจานชามช้อนส้อมนะคะเขาชอบในการที่มีสิทธิ์เลือกเพราะว่าเป็นตัวของตัวเองถ้าได้ใช้สิ่งของที่ตัวเองได้เลือกนะคะจะมีความ happy แล้วก็มีความสุขนะคะเนาะแล้วก็ตักอาหารอย่าตะบี้ตะบันตักเยอะตักแต่พอน้อยๆนะคะเหมือนเวลาที่เรากินอะไรค่ะแล้วแบบเราตักมาน้อยเราจะรู้สึกว่ามันไม่เยอะแล้วกินเข้าไปพอกินเสร็จปุ๊บนะคะเป็นไงคะอุ้ยเก่งจังเลยหนูกินได้หนูยอดเยี่ยมมากเลยลูกนะคะเด็กก็ภูมิใจอุ้ยฉันกินได้ฉันกินหมดเอาอีกแม่เอาอีกนะคะเด็กชอบคำชมนะคะสิ่งที่ไม่ควรที่จะกลัวเลยไม่ควรที่จะแบบว่าไม่ต้องกลัวเปลืองคำชมเชยนะคะพูดไปเลยหนูกินข้าวเก่งหนูยอดเยี่ยมมากเลยนะคะลูกหนูเป็นฮีโร่อุ้ยหนูจะแบบมีพละกำลังต่อสู้กับเชื้อโรคได้พูดไปเลยนะคะเนาะโอเคไหมอ่ะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้คือเด็กนะคะไม่ชอบการบังคับเมื่อไหร่บังคับทุกอย่างจบทันทีเพราะฉะนั้นจะต้องทำให้มันเป็นเรื่องสนุกแล้วก็ทำให้เด็กอะค่ะมีความรู้สึกว่าเขาทำได้เขาทำได้นะคะโอเคไหมแล้วก็ไม่แน่ใจมีโรคประจำตัวไหมถ้ามีโรคประจำตัวก็ต้องรักษานะคะหรือว่าถ้าไม่กินจริงๆก็ตัวเล็กจริงๆก็ปรึกษาคุณหมออาจจะเพิ่มในส่วนของวิตามินนะคะเออแล้วก็ธาตุเหล็กให้ลูกกินแบบเนี้ยได้นะคะเนาะแล้วก็ถ้ากินน้อยจริงๆไม่ค่อยกินให้กินแต่ของที่มีประโยชน์และแคลอรี่สูงๆยกตัวอย่างเช่นเนื้อสัตว์ก็ต้องเป็นเนื้อสัตว์ที่แบบติดมันอาหารที่ทำให้กินต้องเป็นประเภทมันๆทอดๆเจียวๆที่ต้องใส่น้ำมันนะคะเรากินเรายังอ้วนลูกกินจะไปเหลืออะไรเพราะฉะนั้นคือจะต้องประเภททอดๆมันๆใส่น้ำมันเข้าไปนะคะโอเคไหมแล้วก็เป็นประเภทแป้งนะคะก็คือหมายถึงว่าพวกข้าวนะคะเนาะอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะเนาะโอเคไหม